โรงเรียนซากุระเวลาหกนาฬิกา ลูกพี่ครับ มีคนต่างถิ่นมาหาเรื่องโรงเรียนเราอะ
โอ้โหดูท่าทางพวกนายถ้าฉันนึกไม่ผิดแล้วก็นายจะต้องเป็นพวกนักกีฬาโรงเรียนแน่นอนเลยใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่แล้วเราน่ะเป็นนักกีฬาวิ่งของโรงเรียนนี้เองอะ
โอ้โหดูท่าทางแล้วไม่น่าจะวิ่งได้นะเนี่ย
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะ
<laughs> ก็พูดอย่างนั้นแหละทำไมอ่ะ
ลูกพี่ครับมันหาเรื่องโรงเรียนเราครับเราต้องจัดมันนะครับลูกพี่ครับ
ลูกพี่ครับแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ
ฉันว่ารอก่อนดีกว่านะอย่าไปมีเรื่องกับเด็กมอต้นอย่างนี้เลย
โอ้โหถึงฉันจะเป็นเด็กมอต้นแต่ฉันคิดว่าฉันวิ่งเร็วกว่าพวกนายอีกนะเนี่ย <laughs> หัวเราะให้ท้องเกร็ง
เฮ้ย ลูกพี่ครับรู้สึกว่ามันจะกวนพวกเราอยู่นะครับเจ้านี่กวนบาทาชะมัดเลยครับลูกพี่
กวนอะไรกวนข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้ฉันไม่ยอมนะท่านประธานต้องจัดการให้พวกเรานะครับชมรมวิ่งของโรงเรียนซากุระเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งในจังหวัดนะจะให้เจ้าพวกเนี้ยมาทำให้มันวุ่นวายอย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านประธานผมโมโห
เออจะโมโหไปทำไมเนี่ยเมื่อมันเป็นเรื่องจริงอะหล่อแหล่หล่อแหล่หล่อแหล่แน่จริงก็วิ่งตามฉันให้ทันดิปะโถเอ้ยนักกีฬานักกีฬาอะไรตามไม่ทันหรอก
เจ้าเด็กนี่ ปากแจ๋วนักจัดการมาเลยดีกว่าพวกเรา
นี่แน่ เฮ้ย นี่แน่นี่แน่สามรุมหนึ่งแล้วได้เลยจัดการเลยแน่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 
ลุมมันลุมมัน
ยังไงฉันก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะฉันเจ๋งอยู่แล้วนะฉันเป็นเด็กปากแจ๋วอะนะ <laughs> ถึงฉันจะปากแจ๋วแต่ฉันก็เก่งพอตัวนะไม่มีทางที่ฉันจะสู้นายไม่ได้หรอกเอ้ย
จัดการมันเลยจัดการมันเลยนี่แน่นี่แน่ ฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับ เฮ้ยวันนี้ตื่นเช้าผิดปกติแฮะ เฮ้ยอืมร่างกายยังไม่ฟิตออกไปวิ่งดีกว่า โบ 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 ไปเดี๋ยวออกไปวิ่งก่อนที่จะไปสถานีตำรวจกันดีกว่าวันนี้พี่ฝนยังไม่ตื่นนี่นะมีเวลาวิ่งต้องชั่วโมงนึงแน่ไปเร็ว อืม ไปที่โรงเรียนดีกว่ามั้งตอนนี้น่าจะยังไม่มีเด็กนักเรียนมาสักเท่าไหร่ มีสนามด้วยวอร์มร่างกายบนสนามน่าจะง่ายกว่านะ เออครูใหญ่มาหรือยังนะ ปกติก็มาแต่เช้าทุกวันนี่นะ ฮึบฮับฮึบฮับ อ่ะครูใหญ่ สวัสดีครับครูใหญ่ เออน้อยเนี่ยเดินเกะกะฉันทำไมเราหลบสิฉันจะเดินเวร เอาโถเอ้ย จะทักหน่อยก็ไม่ได้การเดินเวรมันสำคัญขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปโบไปออกกำลังกายที่สนามกันดีกว่า มาเร็วๆที่โบ โบ นายเนี่ยวิ่งช้าชะมัดเลยนะ สงสัยจะกินเยอะเกินไปนะเนี่ย มานี่มาออกกำลังกายลดไขมันกับฉันดีกว่า บูบู ดูที่น่ะ ฉันวิ่งนำนายมานี่จะสุดโรงเรียนแล้วนะ เอาละ คิดถึงจังเลยนะ ไม่ได้มาโรงเรียนต้องนาน เอาตรงนี้ละกัน ฉันจะออกกำลังกายตรงนี้แหละ ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนท่าหน่อยดีกว่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โบ้ นายไม่ทำเหรอ จะพยักหน้าอย่างเดียวอย่างนั้นไม่ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เออ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โอ้ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สามพัน เอ๊ะ โอ้ หมดแรงเลยอะโบ้ โอ้ย ไม่ได้วิดพื้นอย่างนี้นานๆ อืม ขอยืดเส้นอีกนิดนึงแล้วกันนะ เฮ้ย ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ต้องยืดเส้นยืดสายหน่อย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะยืดไปทั้งตัวนะเนี่ย อืม เดี๋ยวไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า หิวชะมัดเลยวันนี้ เฮ้ย เอาละ เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะโบ้นะ พี่ฝนออกมาหรือยังนะป่านนี้ เอ๊ะ เสียงอะไรนะ เฮ้ย แย่แล้ว ตรงนั้น ตรงนั้นมีเด็กตีกันอยู่ ทำยังไงดีอะ
โอ้แน่จริงก็จับไม่ได้นี่ปะโถเอ้ยนี่แน่นี่แน่จุบจับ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 
มานี่เร็วโบ้ ต้องรีบไปดูก่อนแล้ว ไปรีบไปห้ามก่อน ไม่งั้นแย่แน่เลย
โอ้โหอย่างนี้สามลุมหนึ่งไม่คลานามือฉันหรอกนะจุบจับจุบจับจุบจับ
ลุมมาเลยพวกเรา ท่านประธาน เอาสิครับท่านประธาน
โอ้โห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 
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
โอ้โหจัดการมาเลยครับพวกเราจัดการเลย
ท่านประธานทำอะไรอะครับ
โอ้โหโอ้โอ้
เดี๋ยว หยุดก่อน ทำไมชมรมนักวิ่งถึงมาทำร้ายเด็กมอต้นล่ะครับเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เฮ้ยหยุดก่อนครับ หยุดก่อน
ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมผมเป็นคนดีนะครับ
นี่แน่ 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 ลุมมัน ลุมมัน ลุมมัน
โอ้อยู่ดีๆเขาก็มาจัดการผมเฉยเลยอะครับพี่ครับ
เฮ้ย นี่ นายอะ นายจะมากันไว้ทำไมล่ะ เจ้าเด็กปากแจ๋วเนี่ยมันว่าชมรมกีฬาของเราว่าเป็นเต่าด้วยนะเนี่ย
ไม่จริง ไม่จริงครับพี่ครับไม่จริงไม่จริงครับเลยไม่จริงสักอย่างเดียวพวกเขา
เอาอย่างนี้นะครับเราค่อยๆคุยกันก่อนนะครับ
พวกเขาทำร้ายผม
ใจเย็นๆนะครับ เจ้าหนูเงียบปากไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจัดการให้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆคุยกันนะครับ
โอ้ย โอ้ย เออ
เออ หยุดก่อนสิครับ
เออเออ
ผมไม่หยุดหรอกเจ้าเนี่ย
เออ
มันล้อชื่อพ่อชื่อแม่ผมด้วยนะเนี่ย
เออเออ
อ้าว เอางี้เดี๋ยวฉันจัดการให้พวกนายเองนะ ใจเย็นๆก่อน
พี่ครับช่วยผมด้วยครับ
เออ คือว่าผมอะเป็นตำรวจอยู่ด้วยจำได้ใช่ไหมล่ะ
ฮะเป็นตำรวจเหรอ
เออ งั้นฉันให้นายจัดการก็ได้ อบรมสั่งสอนมันให้ดีๆอ่ะ อย่าให้มาหาเรื่องพวกเราอีก เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะดูแลเด็กคนนี้ให้เองนะแล้วเอาไปบำเพ็ญประโยชน์หนึ่งวันโอเคไหมล่ะพวกนาย เอออย่างนั้นก็ได้นะ ฝากนายจัดการให้ดีๆแล้วกันล่ะ เอาพวกเราไปซ้อมวิ่งกันต่อดีกว่า อืม เสียเวลาชะมัดเลย
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมแค่พูดว่าพวกเขาวิ่งสู้ผมไม่ได้แค่นั้นเองอะ
เอองั้นขอบคุณนะครับนายเงียบก่อนเลยนะ
โอ้ไม่แน่จริงนี่นะวิ่งหนีไปเฉยเลยอะทำอย่างนี้ได้ไงกันอะ
เดี๋ยวเถอะฉันจะจัดการนายตอนเย็นอีกทีแล้วกัน
ไม่มีทางหรอกนายวิ่งสู้ฉันไม่ได้เห็นไหมครับพี่ผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียว
เออท่านประธานผมรบกวนด้วยนะครับ เออเดี๋ยวฉันจัดการพวกที่เหลือให้
โอ้โอ้โอ้จะว่าไปจุกเหมือนกันนะเนี่ย
นี่นายอะ
อะไรครับผม
ทำไมเสียงคุ้นๆชอบกลเลยนะ
เออคุณอะไรอ่ะผมเป็นคนรูปหล่อขนาดนี้ไม่มีใครหน้าตาเหมือนผมหรอก
ฉันว่านายนี่ปากดีจริงๆเลยนะเขาถึงได้ลุมเอาเนี่ยสิเนี่ย
ก็แน่นอนแล้วครับผมปากแจ๋วอยู่แล้ว
เฮ้ยทำอย่างนั้นมันได้ซะที่ไหนอะลุก
ทำไมล่ะครับ
ลุกขึ้นมาให้ดูหน้าหน่อยดิฉันว่าหน้านายคุ้นชอบกลแต่ฉันนึกไม่ออกอะ
โอ้หน้าผมหล่อมากเออเออเดี๋ยวนะเออเออพี่ครับหน้าตาพี่คุ้นๆจะมาเลยนะครับเนี่ย
เออฉันก็ว่าหน้านายคุ้นๆอยู่นะแต่ฉันนึกไม่ออกอะ
เออนึกได้แล้วนึกได้แล้วผมจำได้แล้วครับถึงผมจะเป็นเด็กปากแจ๋วแต่ว่าผมก็ความจำดีพี่จำผมได้หรือเปล่าครับคนที่พี่ช่วยผมเอาไว้อะเมื่อตอนเด็กๆอะจำได้เปล่า
ฉันช่วยหลายคนนะนายคืออะไรอะ
โอ้คนนั้นไงครับคนนั้นน่ะที่ช่วยที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านแล้วผมก็หนีออกจากบ้านนะจำได้ยังอะ
อ๋อฮะเอ้านี่โยชิเหรอเนี่ย
โอ้โหจำชื่อผมได้ด้วยแสดงว่าผมแจ๋วจริงๆนะเนี่ย
อืมนายแจ๋วตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ
โอ้พี่ครับผมไม่ได้เจอพี่มาตั้งนานผมคิดถึงคิดถึงแล้วผมขอหอมแก้มทีหนึ่ง
เอ้ยไม่ได้หรอกเอางี้เดี๋ยวฉันต้องไปเข้าเวรสถานีตำรวจแล้วอ่ะนายตามไปกับฉันแล้วกันนะ
โอ้ได้เลยครับพี่พูดอะไรผมยอมทำทุกอย่างเลยครับเพราะผมรักพี่ครับ
เออแต่ว่าทำอย่างนั้นมันไม่ถูกไงที่นายทำอ่ะที่นายไปว่าคนอื่นเขามันไม่ดีมานี่
ผมทำอะไร ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมพูดเรื่องจริงทั้งหมดอะ
เออถึงมันจะเป็นเรื่องจริงแต่มันเป็นมารยาททางสังคมโยชิตามฉันมานี่แล้วกัน
ตามไปไหนครับพี่
ฉันต้องไปสถานีตำรวจนะดิอีก
ไปทำไมอะ
ก็ฉันเป็นตำรวจไงเล่า
แต่ผมไม่ได้เป็นตำรวจสักหน่อย
แต่ว่าฉันต้องดูแลนายหนึ่งวันนี่นะ
ผมไม่ต้องดูแลก็ได้ครับผมอ่ะผมโตแล้ว
เอาสวัสดีฮานะจัง
อ๋อสวัสดีค่ะคุณตำรวจ
มานี่เร็วๆเข้าเลย
โอ้โอ้ทำไมพี่วิ่งเร็วจังเลยครับเนี่ยเออรอผมด้วยครับผมหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย
ฉันวิ่งธรรมดาวิ่งเร็วตรงไหนมาดูเร็วเข้า
เออ เออผมว่าพี่ต้องไปเป็นนักวิ่งโรงเรียนดีกว่านะครับ
เออ เจ๊
นี่นี่เธอไปทำอะไรมาเนี่ย
คือพอดีผมไปเคลียร์เรื่องที่โรงเรียนมานิดหน่อยอะครับ
อืมแล้วไงต่อ
เออแล้วพี่ฝนไปไหนแล้วอะครับ
เขาไปตั้งนานแล้ว
โอ้ยแย่แล้วโดนบ่นแน่เลยอะงั้น
โมโหออกไปด้วยนะไฟลุกท่วมเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวตามไปที่สี่แยกก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อเชิญเลยอย่าลืมซื้ออันนี้มาให้ฉันด้วยนะข้าวเหนียวหมูย่างอ่ะ
เออครับผมเออโยชิขึ้นรถมาเร็ว
โอ้โหผมไม่เคยได้ขึ้นรถตำรวจเออมากี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนที่พี่ช่วยผมอ่ะ
เออเออเออมานี่ก่อนตอนนี้พี่ฝนคงจะโกรธพี่แล้วล่ะ
อันนี้ปุ่มอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอกดหน่อย
เฮ้ยอย่ากดส่งเดชอืม
อืมเริ่มโกรธมากแล้วนะเนี่ยตั้งนานแล้วยังไม่มาสักทีหนึ่งไปไหนของเขานะ
เฮ้ยแย่แล้วพี่ฝนมาแล้ว
เอ้ยโกรธหัวลุกหัวลุกแล้วโกรธจนหัวลุกแล้ว
<laughs> เอ้ย เออพี่เอกขอโทษทีพอดีไปเจอเหตุการณ์อยู่พี่เอกเลยเข้าไประงับเหตุนะขอโทษทีนะ
เหตุการณ์อะไรนี่มันเป็นเวรของพี่เอกนะแล้วพี่ฝนก็มายืนให้ตั้งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไปทำอะไรมา
เออ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกยืนยืนคืนในเวรพี่ฝนเลยแล้วกันนะเฮ้ย
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องเงียบเงียบเงียบไปเลยเงียบ ฮะฮะ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรเหรอ
แย่แล้วอุบัติเหตุ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยลุงไม่รู้ด้วยครับอยู่ดีๆก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาตัดหน้าผมเฉยเลยเนี่ยผมแค่วิ่งข้ามถนนมาเฉยๆเออผมตกลงว่าผมเป็นใคร อ้าวฮึกอ้าวฮึกหัวเข้าทะลอกเลยอะ อ้าวฮึกแค่เดินข้ามถนนอยู่แค่เนี้ยทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยอะ
แย่ แย่แล้วเจ๊เจ๊เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออหกล้มอะ
โอ้ไม่เป็นไรเหรอ
หัวเข่าถลอก
อืมงั้นเดี๋ยวผมพาไปหาหมอนะครับ
โอ้โหเจ๊คนนี้อีกแล้วเหรอตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยยังเดินข้ามถนนอยู่อีกแล้วครับเนี่ย
เออใช่แล้วนายนี่ก็หยุดพูดก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหดูสิตัวก็นักหนักให้พี่ผมมาอุ้มได้ยังไงกันเนี่ย
เอานะเดี๋ยวฉันจะพาเจ๊เขาไปหาหมอก่อน
นี่ใครกันเนี่ยฉันเจ็บหัวเข่า
นายอยู่กับพี่ฝนไปก่อนละกัน
อยู่ทำไมผมไม่อยากอยู่กับเขาอ่ะผมอยากอยู่กับพี่ผมรักพี่ครับรอผมด้วยครับ